สวัสดีครับ พี่น้องชาววิศวะลาดกระบัง ที่เคารพรักทุกท่าน ผมเสียใจมากนะครับที่มีโอกาสไปร่วมงานชงโคบาลที่บ้านเราที่จัดขึ้นที่ภาคใต้ในวันนี้ แต่ได้ก็ตามนะครับผมได้มอบหมายให้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.คมสันมาลีศรีท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้เป็นตัวแทนผมลงไปพูดคุยกับพี่ๆน้องๆที่ทางภาคใต้ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่น่าปิติยินดีนะครับที่ท่านอาจารย์คมสันได้รับเลือกตั้งอย่างเป็นเอกฉันท์ให้เป็นสภาประธานสภาคณบดีของคณะวิศวะทั้งประเทศไทย วันนี้มีมากกว่า 70 แห่งไปแล้วนะครับไม่เหมือน 8 เกียร์สมัยโบราณเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าปิติยินดีและมีความภาคภูมิใจร่วมกับท่านอาจารย์คมสันไปด้วย พี่ๆน้องๆครับ ตั้งแต่ผมมารับ หน้าที่เป็นอธิการบดีของสจล.ก็เกือบ1 ปีแล้วนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ จากที่เราเคยมีเรื่องวิกฤตที่เราเห็นอยู่เรื่อง 1,600 ล้านปีนี้นะครับ ผู้คนทั่วประเทศได้ให้เกียรติสจล.นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสจล.เป็นมหาลัยหลัก ทำเรื่องของ Digital Economy และจะเป็นกำลังสำคัญเรื่อง Thailand 4.0 สจล.เป็นมหาลัยแม่ข่ายเลย นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุด นอกจากนั้นแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกตั้งแต่เราก่อตั้ง 56 ปีสจล.ขึ้นมาติด มหาวิทยาลัยอันดับโลกเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เราก่อตั้งมาเป็นที่น่าชื่นชมยินดี และเราเชื่อมั่นว่าเราจะก้าวไปสู่มหาลัยระดับโลกที่ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ปีที่ผ่านมา เราได้ จัดงานรับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรกในรอบ 38 ปีในแผ่นดินแม่ของสจล.เป็นที่น่าปิติยินดีนะครับที่บัณฑิตและผู้ปกครองได้กลับมาที่สจล.ในงานที่ถือว่าสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของการเป็น นักเรียนและออกสู่เป็นบัณฑิตเพื่อไปรับใช้สังคม นอกจากนั้นแล้วใน1 ปีที่ผ่านมาสจล.กำลังจะมีคณะใหม่ๆ อยากจะกราบเรียนพี่ๆน้องๆนะครับว่าปัจจุบันการแข่งขันรอบด้านนั้นสูงมากๆมหาวิทยาลัยถ้าเกิดย่ำอยู่กับที่ไปไม่รอดแล้วครับเพราะโลกใบนี้เปลี่ยนมานานแล้วนะครับ ตอนนี้สจล.กำลังจะมีคณะแพทยศาสตร์นานาชาติเพื่อที่จะสร้าง หมอกับวิศวะอยู่ในคนคนเดียวกัน เมื่อฉะนั้นแล้วพี่ๆแก่ตัวไปนะครับค่ารักษาพยาบาลอาจจะเป็นร้อยล้านก็ได้ เพราะว่าเครื่องมือแพทย์ เทคโนโลยีการแพทย์นั้นประเทศไทยทำอะไรเองไม่ได้เลย ถ้าเกิดสจล.ไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณคณะวิศวะซึ่งให้ความร่วมมือในการก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์นานาชาติสจล.ขึ้นเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นในอนาคตแล้วจะมีหมอซึ่งมีความสามารถทางด้านวิศวกรรมถึงพร้อมในการผลิตเครื่องมือแพทย์เทคโนโลยีการแพทย์ในการดูแลพวกเราทุกคน นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีโรงเรียนสาธิตนานาชาติพระจอมเกล้า นะครับที่เรียกว่าเคมิสคิงมงกุฎ International Demonstration School ซึ่งจะเป็นโรงเรียน นานาชาติด้านวิทยาศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทย จุดประสงค์ก็คือการจะสร้างผู้นำยุคใหม่ของประเทศไทย ที่มีความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ จะไปทำอะไรก็ได้แต่พื้นฐานความสำเร็จทุกอย่างปัจจุบันนั้นมาจากคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และทั้งสิ้นดูประเทศจีนนะครับประธานาธิบดี3ท่านที่ผ่านมาเป็นวิศวกรหมดเลย นายกของสิงคโปร์ก็เป็นนักคณิตศาสตร์นายกของ เยอรมันก็แองเจลาเมเกิลจบปริญญาเอกทางฟิสิกส์เพราะงั้นวิทยาศาสตร์ ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างผู้นำที่มีคุณสมบัติที่มีความพร้อมในการที่จะนำประเทศไทยก้าวพ้นในความยากจนเป็นประเทศโลกที่หนึ่งสักทีหนึ่งจะมีคณะศิลปกรรมซึ่งเราสร้างศิลปินแห่งชาติไปแล้ว3คนนะครับจะมีคณะศิลปศาสตร์จะมีคณะนิติศาสตร์ที่เน้นเรื่อง IP ปีนี้อาจารย์สจล.เราชนะ คดีละเมิด นะครับ ลิขสิทธิ์และก็สิทธิบัตร ซิริคิดโดยอาจารย์ของลาดกระบังชนะไปตั้ง25 ล้านเหรียญนะครับตรงนี้สำคัญก็จะมีนักกฎหมายที่เก่งทางด้าน IP ครั้งแรกของประเทศไทยและเก่งทางด้าน Capital Market ซึ่งตรงนี้ขาดแคลนมากๆนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สจล.นะครับจะมีการปฏิวัติมีการปฏิรูปหรือเรียกง่ายๆว่า Transformation KMITL ก้าวไปสู่มหาลัยชั้นนำซึ่งใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนั้นเป็นจุดแข็งจุดพื้นฐานสำคัญในการสร้างความหลากหลายทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะเป็นเสาหลักของชาติทางด้านนวัตกรรมให้ประเทศไทยสามารถอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ ไม่ต้องซื้อของจากต่างชาติครับพี่ๆครับความฝันทั้งหมดนี้จะเป็นจริงได้นั้นไม่ใช่เพราะผมไม่ใช่เพราะบุคลากร อาจารย์หรือว่านักศึกษาปัจจุบันเท่านั้นเอง พี่ๆก็ทราบนะครับว่ามหาลัยทุกที่ ทั่วโลกโดยเฉพาะมหาลัยที่ประสบความสำเร็จ ที่มีชื่อเสียงพึ่งพาศิษย์เก่าทั้งนั้นนะครับ วันนี้อธิการวิ่งแล้วแทบจะเหาะเลย เขาบอกไม่มีพระอาทิตย์ตกดินที่สจล.เพราะทำงานหามรุ่งหามค่ำ7 วันต่อสัปดาห์และแล้วพี่ศิษย์เก่าแล้วครับท่านจะช่วยอะไรสจล.บ้าง สำคัญนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้กำลังสำคัญไม่ได้รับการทุ่มเทเสียจากศิษย์เก่าลาดกระบังก็คงจะสู้คนได้ลำบาก ผมขอพี่ๆทุกคนนะครับ ปีหนึ่งง่ายๆ การบริจาคให้กับมหาวิทยาลัยนั้นคืนภาษี 200% ผมอยากให้พี่ๆลงเข้ามาช่วย นอกจากเรื่องเงินที่เรามีความต้องการมากๆแล้วนะครับพี่ๆจะให้เงินตรงนี้ใช้ในเรื่องทุนการศึกษางานวิจัยสามารถระบุได้ นะครับเราให้ใบกำกับภาษีออกไปหักภาษี 200% ถ้าเกิดพี่ๆให้100 ล้านบาทยกตัวอย่างเล่นๆนะครับหลายๆคนให้ได้ นะครับไปคิดภาษี 200% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดภาษีของบริษัทเนี่ย 30% พี่จ่ายจริงๆก็คือแค่30 ล้านเท่านั้นเอง เห็นไหมครับตรงนี้ได้ประโยชน์มากๆนอกจากเรื่องของ funding แล้วเรายังต้องการ กำลังของพี่ๆ connection เข้ามาให้คำแนะนำเข้ามาช่วยว่าเราควรติดต่อใครประสานอะไรนะครับเวลาของพี่ๆนั้นมีค่านะครับถ้าเกิดสามารถเจียดเข้ามาช่วยแนะนำสจล.รับรองนะครับเราจะต้องไปได้เร็วไปได้แรงไปได้ดีกว่าเดิมแน่นอน โอกาสนี้นะครับผมขอเป็นตัวแทนบุคลากร ของสจล.ทุกคนนะครับ ขอบารมีของ พระจอมเกล้า ซึ่งเป็นที่รักของพวกเรา และพวกเราเคารพนับถือสูงที่สุดนะครับ จงดลบันดาลประทานพรให้พี่ๆน้องๆศิษย์เก่าสจล.ทุกคนโดยเฉพาะคณะวิศวกรรมศาสตร์ จงมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ จะทำสิ่งใดก็ให้ปราศจากอุปสรรค และก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับกลับมาที่บ้านแห่งนี้ มาช่วยกันเพราะแน่นอนนะครับผมเชื่อมั่นว่าพี่ๆทุกคนเหมือนกับผมก็คือ เรารักสจล.ครับ ขอบคุณมากครับ